สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำข้าวยำเกาหลีบิบิมบับค่ะ วันนี้จะทำเป็นบิบิมบับเนื้อนะคะ เริ่มต้นนะคะ เราก็ไปทอดไข่ดาวก่อนค่ะ สเปรย์น้ำมันลงไป วันนี้ต้องการไข่หลายฟองก็เลยจะทอดแบบนี้นะคะ ก็สะดวกดีค่ะ มีสมาชิก 4 คน เราก็ ทอดพร้อมกัน 4 ฟองได้เลยค่ะ ประหยัดไฟประหยัดเวลา เทไข่ลงไปเหมือนเดิมค่ะ ไข่ดาวแบบนี้เราจะใช้ไฟอ่อนนะคะ ค่อยๆรอจนสุกแบบที่เราชอบอะค่ะ อย่างประมาณนี้ก็โอเค ก็เอาซิลิโคน กวาดรอบๆอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็เตรียมเครื่องต่างๆนะคะ ก็คือเอาเนื้อสัตว์นะคะ ไปรวนไว้กับซอสโคชูจังตามชอบนะคะ แล้วก็ลวกผักทุกอย่างนะคะ แครอท กวางตุ้ง ถั่วงอก แล้วก็ เห็ดเข็มทองหรือเห็ดออรินจิก็ได้ค่ะ แล้วก็เห็ดหอม แล้วก็ใช้ อันนี้ค่ะ กิมจิค่ะ เริ่มต้นนะคะ เราก็จะเอาหม้อดินเกาหลีตั้งไฟอ่อนนะคะ อ่อนๆเลยค่ะ หม้อแบบนี้นะคะ ครั้งแรกที่เราซื้อมานะคะ ให้พรมน้ำมันนะคะ แล้วก็ ทาให้ทั่วอย่างนี้ก่อนนะคะ ก่อนใช้งานครั้งแรกอะค่ะ เสร็จแล้วก็พอหม้อร้อนก็ปิดเตาแล้วก็พักไว้ให้เย็นนะคะ หม้อจะทำให้หม้อเนี่ย อาหารไม่ติดนะคะ ค่ะ วันนี้เริ่มต้นเราก็อุ่นหม้อให้ร้อนก่อนค่ะ เมื่อหม้อร้อนเราใส่ข้าวลงไปนะคะ ตามด้วยเครื่องต่างๆค่ะ ก็ผักที่เรา ได้ลวกแล้วก็ หั่นไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เรียงลงไปค่ะ เมนูนี้จะทำให้เราได้ทานผักเยอะ นะคะ เราก็พยายามเรียงให้มันสลับสีสันจะได้สวยงามค่ะ แล้วก็ ถั่วงอก แล้วก็แครอท เรียงให้สลับสีกันจะได้สวยนะคะ บางอันหั่นยาวไปหน่อย แล้วก็เห็ดหอม ลิลลี่ชอบทานเห็ดหอมก็ใส่เห็ดหอม เห็ดหอม อันนี้ก็ลวกมาแล้วเหมือนกัน แล้วก็มาหั่นแช่น้ำให้นิ่มแล้วก็ลวก หรือจะเอาไปผัดกับน้ำมันงาก็ได้ค่ะ แต่ลิลลี่ไม่อยากให้ตัวเองต้องทานน้ำมันเยอะ แล้วก็กิมจิค่ะ กิมจิจะทำให้เวลาคลุกก็จะได้มีรสแบบเปรี้ยวๆบ้างค่ะ ใส่ลงไป ตามด้วย เนื้อสัตว์ที่เราต้องการในมื้อนั้นนะคะ ก็ประมาณ 100 กรัม ก็เอาเนื้อหรือหมูไปรวนไว้ก่อนค่ะ ลิลลี่ก็จะใช้ประมาณ 100 กรัมนะคะ ไปรวนกับซอสโคชูจังอะค่ะ นี่นะคะ ปรุงรสนะคะด้วย โคชูจังค่ะ แต่ว่าพอดีหาไม่ได้ก็เลยไปซื้อแบบนี้มาจากเซเว่นก็ดีเหมือนกันไม่ต้องปรุงปกติก็จะใช้โคชูจังผสมกับน้ำผึ้งนะคะ มาเป็นซอสก็ประมาณ 1 ช้อนอันนี้ค่ะ แล้วก็น้ำมันงา 100% เช่นเคยนะคะ แบบนี้นะคะ ก็ประมาณครึ่งช้อนก็พอค่ะ พอให้มีกลิ่นนะคะ เราจะไม่อยากทานน้ำมันเยอะเนาะ ราดลงไปตรงผักนะคะ แล้วก็โชยุนิดหน่อย ประมาณครึ่งช้อนก็พอค่ะ ราดลงไป ตามด้วยไข่ดาวค่ะ วางท็อปข้างบนนะคะ ให้สวยงาม เสร็จแล้วก็โรยด้วยงาขาวค่ะ โรยด้วยต้นหอมนิดหน่อยนะคะ ในกรณีที่บางทีเราทำไว้เยอะๆ ก็คือเราลวกผักเตรียมไว้ใส่ตู้เย็นไว้ แล้วเราก็จะมาทำเมนูนี้นะคะ เราก็อาจจะหาฝามาปิด ให้ความร้อนมันอบอยู่สักพักหนึ่งให้ร้อนทั่วนะคะ แล้วเราค่อย นำไปเสิร์ฟค่ะ พออุ่นร้อนจนได้ที่ดีแล้วนะคะ เราก็จะยกไปเสิร์ฟค่ะ จะใช้ที่จับแบบนี้นะคะ ล็อกเข้าไปตรงนี้ของหม้อค่ะ มันจะมีขั้นตรงนี้นะคะ จับอย่างนี้นะคะ แล้วก็ยกใส่จานค่ะ จานรองจะเป็นพลาสติกนะคะ เราจะสามารถยกไปเสิร์ฟได้ค่ะ ซึ่งพอเอาขึ้นมาแล้วเนี่ย ลิลลี่ก็ค่อยจะมาเติมแตงกวาสดลงไปอะค่ะ ก็ซอยเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ พอจะได้เวลาทานจะได้รู้สึกว่ามีผักที่มันกรอบๆด้วยอะค่ะ ก็ได้ texture อีกแบบหนึ่งนะคะ ใส่ลงไปตามชอบเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ ยกไปเสิร์ฟได้ค่ะ เวลารับประทานนะคะ เราก็จะคลุกนะคะ ส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันในขณะที่หม้อยังร้อนอยู่ค่ะ นี่ค่ะ เลยเรียกว่าข้าวยำค่ะ บิบิมเนี่ยแปลว่าการคลุก บับแปลว่าข้าวนะคะ บิบิมบับก็คือข้าวยำเกาหลี ทีนี้ก็จะมีชื่อเรียกแตกต่างกันไปว่าเป็นเนื้อเป็นหมูเป็นอะไรต่างๆ ก็จะมีคำนำหน้าว่าเป็นบิบิมบับอะไรนะคะ นี่ค่ะ เราสามารถทำทานเองได้นะคะ ที่บ้านค่ะ เสน่ห์ของมันก็คือเวลาหม้อมันร้อนๆ บางทีเราตั้งร้อนๆ มันก็จะมีแบบ ไหม้ข้างล่างกรึบๆ อร่อย ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ไปทานก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ